หุ้นกู้บริษัท โนเบิล ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 2 ปี 11 เดือนนะครับ อายุสูงสุดนะ ดอกเบี้ย 5.8% ต่อปีอยู่ในระดับ BBB นะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและทุกประเภทด้วยนะครับ บริษัท โนเบิล ดีเวลลอปเมนท์ จำกัดมหาชนยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุก 3 เดือนเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปผู้ลงทุนสถาบันโดยให้บุคคลธรรมดาที่เป็นผู้ลงทุนสถาบันจองซื้อในฐานะผู้ลงทุนทั่วไปเท่านั้นนะครับโดยบริษัท โนเบิล ดีเวลลอปเมนท์ จำกัดมหาชนนั้นประกอบธุรกิจนะครับพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นั่นเอง เปิดให้จองซื้อวันที่ 28 พฤศจิกายน และวันที่ 1 2 ธันวาคม 2568 นั่นเองนะครับ บริษัท โนเบิล ดีเวลลอปเมนต์ จำกัดมหาชนเสนอขายหุ้นกู้มี 2 ชุดด้วยกันชุดที่ 1 หุ้นกู้อายุ 1 ปี 6 เดือนอัตราดอกเบี้ย 5.3% ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุก 3 เดือนนะครับครบกำหนดไถ่ถอนปี 2570 แล้วก็ชุดที่ 2 หุ้นกู้อายุ 2 ปี 11 เดือนอัตราดอกเบี้ย 5.8% ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนครบกำหนดไถ่ถอนปี 2571 เสนอขายนะครับไม่เกิน 800,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 800 ล้านบาท รวม 2 ชุดเสนอขายไม่เกิน 1,200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,200 ล้านบาท อยู่ภายใต้ตราสารหนี้นะครับของตัวบริษัทนะปี 68 วงเงินทั้งสิ้นไม่เกิน 12,000 ล้านบาทนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ได้แก่บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์ปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์หยวนต้าประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์บลูเบลจำกัดบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ CGS International ประเทศไทยจำกัดบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนนะครับ ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารเกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน เสนอขาย 28 พฤศจิกายนแล้วก็ 1-2 ตุลาคม ธันวาคม 2568 นั่นเองนะครับ เรามาดูแฟลชชีตกันหน่อยความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้นะครับ ความเสี่ยง มี 5 อยู่ที่อันดับ 5 ใน 8 อันดับความเสี่ยงความเสี่ยงมี 4 หัวข้อ 1. ความเสี่ยงจากผลประกอบการในอนาคตที่ไม่ตรงตามความเป้าหมายนะครับที่วางไว้ 2. ความเสี่ยง ความสามารถในการชำระหนี้และดอกเบี้ย 3. ความเสี่ยงเกี่ยวกับการด้อยสิทธิ์เชิงโครงสร้างของหุ้นกู้ไม่มีประกัน 4. ความเสี่ยงจากภัยพิบัติธรรมชาตินะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงานเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิป มากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมี เรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ